บรรยากาศ ตอนทำควิกนะ
ยังไม่เสร็จเลย
เป็นยังไงบ้างครับทำควิกสัมภาษณ์หน่อยครับ
อุ้ยง่ายค่ะทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วง่ายมากค่ะค่ะ
ทำแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับง่ายง่ายมากนะครับ
ง่ายค่ะ
นี่ครับดูครับน้องนุ้ยนะฮะตอนเต้นก็เต้นจังเลยฮะตอนทำก็ขยัน
ตอนเรียนไม่ค่อยตั้งใจ
นี่ครับสาวขยันอีกสองคน
พี่หนุ่ม พี่หนุ่มถ้าพี่หนุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาให้มนตรวจสอบอีกทีได้ไหม
อ๋อได้ครับอยู่ข้างหลังครับหายังหาของตัวเองไม่เจอเลยครับ
พี่หนุ่มรู้ได้ไงว่าพี่หนุ่มจะถูกหมดพี่หนุ่มต้องเอามาให้น้องๆตรวจสอบก่อนหรือเปล่า
อ๋อเขามีคนช่วยตรวจสอบเยอะฮะอยู่ข้างหลัง นี่มาดู บรรยากาศห้องสองกันนะฮะ ก็ยังขยันเหมือนเดิม ทุกคน ขมักเขม้น ตั้งใจเรียนกันดีมาก เป็นหลักฐานแล้วนะฮะภาพนี้จะเป็นประวัติศาสตร์ นี่ฮะสาวสวย
สวยมาก
สวยตลอดกาล
สวยไปเลย สวยไปเลย
นี่ครับ คนเก่งขยันอีกคนหนึ่งของเราพี่ตีเน่นะครับดูครับเอกสารเต็มโต๊ะเลยนะครับ นานๆจะเห็นพี่ตีเน่หัวเราะล่าๆอย่างนี้สักครั้งหนึ่งนะฮะ นี่กลุ่มขยันอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ขอยืมปากกาหน่อยครับ
ทำงานอยู่ค่ะ ว่าไงคะ
เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศการทำควิก
ก็ดีค่ะ ไปทางด้านนู้นเลยค่ะ
ดีนะครับ
รีบค่ะรีบ
นี่ฮะถกเถียงกันใหญ่
ดูมาร์คซีดดิ คือติก
เป็นยังไงบ้างครับทำควิกครั้งนี้
ยากมากเลยค่ะ
ยากมากเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วกำลังดูของใครอยู่ครับ
กำลังลอกเปิ้ลอยู่ค่ะ
อ่านี่ฮะต้นต้นต้นฉบับของของของคนกลุ่มนี้นะครับ
เปิ้ลนะ ดูสิคะเปิ้ลเปิ้ลเขียนได้เยอะกว่านิดอีกอ่ะลอกเปิ้ลอยู่
นี่ฮะอันนี้นั่งขำอยู่นะฮะ
เสียหมดเสียหมด
เป็นยังไงบ้างครับทำควิกครับ
ช่วงนี้ไม่ให้สัมภาษณ์นะคะ
อ่าได้ครับได้ครับ
ไม่แคร์สื่อ
นี่ก็ขยันนะฮะมีอาหาร การกินพร้อมสมบูรณ์
ขยันทำไว้เดี๋ยวให้เพื่อนลอก มาหาของตัวเอง
ทำเสร็จยังเอามาลอกบ้างดิ
อ๋อพี่ทำเสร็จนานแล้วครับมีคนตรวจสอบต้นฉบับอยู่ฮะอยู่ห้องนู้น
แล้วมันไม่ถนัดนะ วุ่นวายว่ะ
นะเดี๋ยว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 ไปสัมภาษณ์ฮะ
คนถ่ายอ่ะ คนถ่ายค่ะ
นี่ฮะอันนี้ท่าเกาะเกาะผนังนะฮะ อ๋อมีมีบอวิวบอวิวสองด้วยเหรอ นี่ฮะประธานของเรา
ว่าไงคะเหลืออีกเยอะเลยค่ะ
ไม่กลับกันนานๆหน่อยถ่ายรูปก่อน นะมีกล้องมาโอ้โห ขยันกันมากเลยพวกเนี้ย
เฮ้ยดูเอกสารนี่ฮะถ้าใครบอกโครงการนี้ไม่ขยันนี่ไม่เชื่อนะฮะภาพมันฟ้อง
คนลอกพี่หมดทุกคนลอกพี่หมดพี่เก่งมาก
ยืมปากกาหน่อยนะครับภาพมันฟ้องครับ
คนลอกพี่หมดเลย
ลอกค่ะลอกลอก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองสัมภาษณ์ดูนะฮะเป็นยังไงบ้างครับทำควิกครั้งนี้
อ่าทำอะไรอ่าลอกลอกลอก
เหนื่อยมากเลยค่ะมันต้องคิดเอง
ขึ้นมาขึ้นมาโอ้โห
ทำไมต้องทำหน้าสวยด้วยอะคะ
เหนื่อยมากเลยเนี่ย
อ่าแล้วลองสัมภาษณ์สาวอีกคนหนึ่ง
อึดนานเหลือเกิน
ค่ะ ลอกกันใหญ่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงจุดนี้ลอกกันใหญ่เลยค่ะ โปรดถ่ายให้ทั่วๆนะคะ
ได้ครับ
มากไปว่ะ
พี่หนุ่มทำเสร็จแล้วดิ
เสร็จแล้ว
เปล่าค่ะ
พี่หนิงลอกเสร็จแล้ว
คิดเองค่ะ คิดเองจริงนะคะอาจารย์พี่มนต์โปรดสร้าง
แล้วรออยู่นะเราต้นฉบับ
นี่ไงสร้างภาพสุดๆ
เรานี่คิดคิดมากเลยเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยนี่เขาลอกเหนื่อยจังเลย
สร้างภาพ
ให้เพื่อนตรวจสอบต้นฉบับ
จะลอกใครจริง
นี่นะครับนี่กำลังอ่าตรวจสอบต้นฉบับอยู่นะครับ
เราเห็นน้องก็ถ่ายง่ายหน่อย
ตรวจสอบต้นฉบับค่ะตรวจสอบ
แล้วแล้ว
ถูก
ให้อยู่
คนไหนเป็นคนต้นฉบับครับ
ยังไม่ทำเลย
ต้นฉบับคือคนไหนฮะ
ที่มาที่ไปก็ไม่รู้เลย
นี่นะฮะต้นฉบับ
แต่ตอนนี้ให้เพื่อนตรวจสอบไว้อยู่ค่ะ
อ๋อ
ตรวจสอบเป็นไงบ้างคะ
ไม่ต้องห่วงฮะคลิปนี้เผยแพร่ทั่วโลกฮะ
ไปเอาฝั่งนี้
นี่ฮะหลังห้องกลุ่มหลังห้องห้องสอง นี่ครับพี่นัทของเราครับ
มัวแต่มัวแต่สร้างบ้านเดี๋ยวไม่เสร็จ
พี่ลุงก็มาแอบนั่งอยู่ห้องนี้นะครับนี่ฮะ
เสร็จแล้วครับส่งมาแล้วครับ
นี่ฮะหลักฐานว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครับ จบการรายงานสถานการณ์ภายในห้อง
เชื่อ หน้าอย่างนี้ใครจะเชื่อ
ของวันเสาร์ที่หก